สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่วิชาพลศึกษา ชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 เรื่ององค์ประกอบของสมรรถภาพทางกาย ความหมายของสมรรถภาพทางกาย สมรรถภาพทางกาย Physical Fitness หมายถึง ความสามารถของร่างกายในการประกอบกิจกรรมทางกายอย่างใดอย่างหนึ่ง เป็นอย่างดีโดยไม่เหนื่อยเร็ว สมรรถภาพทางกายเป็นส่วนสำคัญในการพัฒนาด้านร่างกายของมนุษย์ เกิดขึ้นได้จากการเคลื่อนไหวร่างกาย หรือออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอ ถ้าหยุดออกกำลังกายหรือเคลื่อนไหวร่างกายน้อยลง สมรรถภาพทางกายจะลดลง ความสำคัญของการเสริมสร้างสมรรถภาพทางกาย สมรรถภาพทางกายเป็นสิ่งสำคัญในการเสริมสร้างบุคคลให้สามารถประกอบภารกิจ และดำรงชีวิตได้อย่างมีประสิทธิภาพ มีความคล่องแคล่วว่องไว เกิดพัฒนาการด้านอารมณ์และจิตใจที่ดี ความสมบูรณ์ของร่างกายและจิตใจมีความสัมพันธ์กัน เมื่อสุขภาพร่างกายสมบูรณ์แล้ว สุขภาพจิตใจย่อมดีตามไปด้วย สมรรถภาพทางกายที่ดีทำให้ประสิทธิภาพของระบบต่างๆในร่างกายทำงานได้ดีขึ้น มีความต้านทานโรค รูปร่างและสัดส่วนของร่างกายดีขึ้น การทำงานมีประสิทธิภาพ มีบุคลิกภาพที่ดี สามารถเคลื่อนไหวได้ด้วยความสง่างาม องค์ประกอบของสมรรถภาพทางกาย 1. องค์ประกอบของร่างกาย หมายถึง สัดส่วนไขมันในร่างกายกับมวลร่างกายที่ปราศจากไขมัน โดยการวัดออกมาเป็นเปอร์เซ็นต์ 2. ความอดทนของระบบไหลเวียนโลหิตและระบบหายใจ หมายถึง ความสามารถของระบบไหลเวียนโลหิตและระบบหายใจในการลำเลียงแก๊สออกซิเจนไปยังเซลล์กล้ามเนื้อทำให้ร่างกายสามารถทำงานหรือออกกำลังกายได้เป็นเวลานาน 3. ความแข็งแรงของกล้ามเนื้อ หมายถึง ความสามารถของกล้ามเนื้อที่จะทำงานหนักได้ดีในระยะเวลาสั้นๆ 4. ความอ่อนตัว หมายถึง ความสามารถในการทำงานประสานกันของกล้ามเนื้อกับข้อต่อของร่างกาย เพื่อให้ร่างกายมีความยืดหยุ่น และ 5. ความอดทนของกล้ามเนื้อ หมายถึง ความสามารถของกล้ามเนื้อที่จะทำงานในลักษณะเดียวกันซ้ำๆได้เป็นเวลานาน อย่าลืมออกกำลังกายเป็นประจำสม่ำเสมอนะคะ จะได้มีร่างกายที่แข็งแรงกันทุกๆคน แล้วกลับมาพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ